แซ่บจริงๆเลยนะครับสาวมาร์กี้ราศรีอัพรูปลง ไอ จี อีกแล้ว ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยเจ้าตัวก็อยู่ในชุดว่ายน้ำและที่สำคัญเลยนะครับในเฟรมเนี่ยก็ยังมีลูกชายสุดหล่อหนึ่งคนแถมโพสต์นี้อ่ะนะครับสาวมาร์กี้เองยังให้แคปชั่นโพสต์นี้ของตัวเองด้วยนะครับว่าเต้นกันสองคนอยู่นานรูปสุดท้ายมีย่าเอาไปกินเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์แม่ลูกที่น่ารักมากๆเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าซึ่งโพสต์นี้ของสาวมาร์กี้เนี่ยก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวยสะบัดเลยส่งมีย่าไปเรียนบัลเล่เลยแม่สวยจริงๆค่ะมีย่าสวยเหมือนคุณแม่เลยนะคะขาของหมามียังเล็กกว่าแขนเราอีกอ่ะหนุ่มน้อยผู้อ่อนโยนกับสาวน้อยผู้ปราดเปรียวน่ารักมากมาร์กี้ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วสวยมากๆเลยค่ะเซ็กซี่สุดๆเลยคือคอมเมนต์เยอะมากๆเลยอ่ะทุกคนเราอ่านไม่หมดอ่ะ